สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ รถไฟไทย อยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสามศูนย์นะครับ พาท่านผู้ชม เที่ยวนั่งหน้าเลยถ่ายคลิปไปหน่อยถ่ายคลิปไปหน่อย ครับ จ้างมือกล้องมาพิเศษ มาเช็คค่าระดับหมุด พาท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยนะครับ มาเช็คระดับมากันน้องๆนะครับ เนี่ยครับหนทาง ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหน้างานเปิดใหม่ เขียนลิงก์ให้เฉพาะ ทางรถเข้ามายัง ไกลนะครับปีเจ็ดหนึ่งนะท่านผู้ชม ครับก็จะได้ ใช้บริการรถไฟ พาท่านผู้ชมมาลุยกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะ มาหล่อเสาหล่อ โครงสร้าง พามาชมวิวก่อนนะครับท่านผู้ชม ให้ ดูการ ทำงานวิบากขนาดไหนท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชมเราเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณสัก สองกิโลนะครับห่างจาก เส้นพหลโยธินประมาณสักสองกิโล นี่คือสภาพหน้างานที่ ท่านผู้ชม มาดูนะครับ เดินระดับกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเดินระดับกันน้องๆก็ ยอดนะครับ ชมวิว อาร์ บี หนึ่งสามศูนย์ นะครับไล่ลงไป หาเพิ่งเงานะครับ อาร์ บี หนึ่งสามศูนย์ หนึ่ง สองเก้าสองแปด ไล่กันไป นี่พามาชมหน้างานนะครับ ไม่มีวิวสวยๆให้ชมนะครับมีแต่ สภาพที่ท่านผู้ชมเห็นกัน น้องๆก็เดินกันสัก สองกิโล ครับ กิโลกว่า ไปกลับก็ สี่กิโลแล้วครับท่านผู้ชม เดินระดับ เช็คหมุด นี่ได้เสียทิวนะครับเป็นมือกล้องให้ นี่ครับหน้างาน สองหนึ่งสามศูนย์สองแปดสองเก้าสองแปด ไล่มาตามระดับ เดินระดับตั้งแต่หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเจ็ดนะครับ เราไปหนึ่งสามศูนย์กันมา เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย โอ้วันนี้งานเยอะนะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ มีสามห้า มาจากหนึ่งสามสี่ สามงานสี่งาน ครับก็มาต่อกันที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้าเสาเบอร์สิบห้าครับ อาร์ บี หนึ่งสามห้ามันคอยนะครับมันคอย เมืองงาวลำปาง ก็เก็บอัปเดตคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อาร์ บี หนึ่งสามห้าเบอร์สิบห้านะครับ เสา ยี่สิบหกต้น เก็บเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตามมาดูนะครับ
แหละพี่กันพลาด แต่อันนี้ของผม เดี๋ยวพวกหนูจะซวยอีก
บทที่สาม
ไอ้มีสามเส้น เดินหน้าสามเส้น สองเส้น
งานที่สามนะครับท่านผู้ชม ที่จุดเหมือนกันนะครับ ซอยแนว ครับ สามงานทำเหมือนกันหมดนะครับ ให้สี่จุด เจอกันหนึ่งสามห้านะครับท่านผู้ชมตามมาครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย มีหนึ่งสามสี่นะครับ งานที่สาม งานเยอะนะครับวันนี้ หกเจ็ดงาน สามบ่อสามงาน นี่ครับผู้รับเหมานะครับเตรียมรอ มัดเหล็ก เตรียม เข็มซอยแนว เนี่ยครับ ใช้เข็มซอยแนว เช็คแบ็คเช็คโฟก่อนนะครับงานงานสามนะครับ ค่อยๆชมไปนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ นะครับ โอ้ ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้ ทราบกันนะครับว่าการทำงานรถไฟทางคู่ นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เขียนหนึ่งนะครับ เสาต้นที่หนึ่ง ครับนี่คือ การให้ตำแหน่ง ซอยแนวนะครับ สี่จุดแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ให้สี่จุด ให้ชมทุกขั้นตอนนะครับ เราจะอยู่กันจนถึงปีเจ็ดหนึ่ง โครงการเสร็จสิ้นปีเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สี่จุดนะครับ แป๊บเดียวนะครับชมบรรยากาศนะครับ เป็นเป็นดอยนะครับเป็นเขานะครับ ช่วงอำเภองาวจะเป็นเขาเสีย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราได้เข้ามาหน้างาน ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเป็นเป็นเขานะครับ ก็ต้อง ลุยกันแบบนี้แหละ ก็ นำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป หอบเลยนะครับวันนี้แอดมินหอบเลย ลุยปีนดอยกันนะครับ ครับก็ ให้กำลังใจกันนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามากด subscribe นะครับ สองจุด เดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้า นะครับท่านผู้ชม นะครับ โหเหนื่อยนะครับ สองจุดแล้วนะครับ สองจุด ให้อีกสองจุดดึงตลับเมตร เจาะซอยแนวลงเหล็กได้ ไปเจอกันที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้า นะครับท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ ติดตาม ช่องรถไฟไทยไปเรื่อยๆนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ ไปก่อนนะครับตามมาครับ เริ่มแล้วนะครับสี่จุด ใช้เวลาไม่นานครับ มีหนึ่งสามสี่บ้านคอยลำปาง อำเภองาวนะครับ
ต่อไป
สามงาน
เอาความสูงไปสามสิบพอแล้ว สิบ ไปหลังสามเส้น ขอมือเส้นหนึ่ง ไปหลังเส้นหา ไปหลังหามิล ถ่ายมือสามมิล นิ่งไว้